จังหวัดนครนายก จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี FieldDay และบริการการเกษตร เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ ปี 2559/60 ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หมู่ที่ 8 บ้านกุดตะเคียน ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองนครนายก ในวันที่ 12 กรกฎาคม 2559 โดยได้รับเกียรติจากนายพิชัยวงศ์บัวงาม เกษตรจังหวัดนครนายก เป็นประธานเปิดงาน ในปี 2559 รัฐบาล โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีนโยบายให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้เตรียมความพร้อมเกษตรกรเข้าสู่ฤดูกาลผลิตใหม่ โดยการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี FieldDay และบริการการเกษตร เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ ปี 2559/60 ขึ้นในทุกศูนย์เรียนรู้ ภายในเดือนมิถุนายน ถึงเดือนกรกฎาคม 2559 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นฤดูกาลผลิตปีเพาะปลูกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่เหมาะสมกับพื้นที่ พร้อมทั้งจัดให้บริการจากหน่วยงานต่างๆ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายรัฐบาลที่กำหนดเป้าหมายการพัฒนาเกษตรกร ประเด็นสำคัญได้แก่ การลดต้นทุนการผลิต การทำเกษตรทฤษฎีใหม่และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ การทำเกษตรผสมผสานเพื่อลดความเสี่ยงในการประกอบอาชีพ การผลิตสินค้าเกษตรที่เหมาะสมกับสภาพดิน น้ำ อากาศ และสอดคล้องกับความต้องการของตลาด มีองค์ความรู้ข้อมูลเทคโนโลยีที่เหมาะสม อำเภอเมืองนครนายก มีพื้นที่เกษตรกรรมจำนวน 152,327 ไร่ ร้อยละ 72 เป็นการทำนาประมาณ 100,000 ไร่ ทำได้ทั้งนาปีและนาปรัง รองลงมาเป็นการทำสวนไม้ผล ประมาณ 19,000 ไร่ ทำการประมงจำนวน 15,000 ไร่ นอกจากนี้เป็นการทำเกษตรอื่นๆ เช่น พืชไร่ พืชผัก และเลี้ยงสัตว์ เห็นได้ว่าการทำนาเป็นอาชีพหลักของเกษตรกรในอำเภอเมืองนครนายก มีปัญหาการผลิตที่สำคัญคือ ต้นทุนการผลิตสูง เฉลี่ยประมาณ 4,598 บาทต่อไร่ โดยเฉพาะการใช้เมล็ดพันธุ์ในอัตราเกินความจำเป็น คือ ปริมาณ 30 กิโลกรัมต่อไร่ การใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีในการจัดการศัตรูพืชในอัตราที่สูงถึง 1,085 บาท และ 393 บาทต่อไร่ตามลำดับ จากสภาพปัญหาดังกล่าว การจัดงานในครั้งนี้ ได้กำหนดเป้าหมายให้เกษตรกร ชาวนาอำเภอเมืองนครนายก ลดต้นทุนการผลิตข้าวจาก 4,598 บาทต่อไร่ ลงมาที่ 2,673 บาทต่อไร่ โดยกำหนดสถานีเรียนรู้เพื่อตอบโจทย์ดังกล่าวจำนวน 4 สถานี สถานีที่ 1 การจัดการดินและปุ๋ย ให้เกษตรกรได้เรียนรู้ในประเด็นการใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิต เช่น การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การทำและการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกับปุ๋ยเคมี สถานีที่ 2 ปรับเปลี่ยนวิธีการปลูกข้าว การทำนาหว่านสำรวย และหว่านน้ำตม มาเป็นการทำนาหยอดข้าวแห้ง และโรยข้าวงอก ซึ่งสามารถลดอัตราเมล็ดพันธุ์ลงจาก 30 กิโลกรัมต่อไร่ เหลือเพียง 10 กิโลกรัมต่อไร่ สถานีที่ 3 การจัดการศัตรูพืช ให้เกษตรกรได้เรียนรู้ระบบนิเวศในนาข้าว การทำและการใช้สารชีวพันธุ์เช่น เชื้อราบิวเรีย เชื้อราไตรโคเดอร์มา ในการป้องกันและกำจัดศัตรูข้าวแทนสารเคมี สถานีที่ 4 การทำไร่นาสวนผสม เพื่อให้เกษตรกรได้เรียนรู้การลดความเสี่ยงจากการทำเกษตรกรรมเชิงเดี่ยว และรู้จักการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการทำการเกษตร นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการให้บริการการเกษตรอื่นๆ แก่เกษตรกรที่มาร่วมงานจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานภาคี เช่น ธนาคารเกษตรเพื่อสหกรณ์การเกษตร พลังงานจังหวัด บริษัทเอกชน เช่น บริษัทคูโบต้า เป็นต้น
มีหลายอย่างครับ อย่างพวกไอสารเวเบเลีย หรือพวกไอไดโคโนมา ลดหยอดข้าวเพื่อประหยัดนะฮะ แล้วก็ ฐาน ดินหรือฮอร์โมนไข่ก็โอเคครับ แต่สองอย่างนั้นก็เคยทำแต่ตัวนี้ยังไม่เคยทำ ใช่ฮะ ตอนนี้ก็ใช้อยู่ ในปฏิบัติณเวลานี้อยู่ด้วย ก็มาตรงนี้หลายหนเหมือนกัน ก็โอเคครับที่เจ้าหน้าที่มาก็ให้ความร่วมมือให้ประชาชนเข้าใจในสิ่งที่บางคนท่านไม่ค่อยรู้นะครับ ก็ดีใจครับ ก็ปีละ2 หนหรือว่าอย่างน้อยก็ปีละหนก็โอเคนะครับ ตามฤดูกาลที่เกษตรกรที่จะทำก็อยากให้มีอยู่
มาครั้งนี้ก็คือได้ความรู้ไปเพิ่มเติมคือไปปฏิบัติ คือเกี่ยวกับอย่างเราทำนาใช่ไหมเราทำนาก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเชื้อไตรโคโดมาแล้วก็ใช้เชื้อบิวเรียที่พอเปิดน้ำพอเราสูบน้ำก็ปล่อยไปกับน้ำก็ได้ผลค่ะได้ผล ข้าวหยอดนะคะคืออันนี้ก็พยายามที่ว่าคิดว่าอยากจะทำเพราะว่าตอนนี้ใช้หวานน้ำตมใช้ไร่ละ2 ถังค่ะหวานน้ำตมอยู่ตอนนี้ ก็ประหยัดก็ทีนี้ก็อยากจะลองอันนี้เขาบอกว่า7 กิโลก็จะพยายามจะลอง อยากให้รัฐบาลช่วยให้อบรมให้ได้ความรู้เกี่ยวกับการลดต้นทุน อยากปีอย่างน้อยปีละครั้ง แล้วก็อยากให้รัฐบาลช่วยเรื่องเกี่ยวกับราคาข้าวให้สูงขึ้นอีกนิดนึงค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น พี่น้องเกษตรกรที่มาร่วมกันทำให้การจัดงานในวันนี้บรรลุวัตถุประสงค์ ชาวนาอำเภอเมืองนครนายกก้าวสู่ฤดูการผลิตใหม่ด้วยความมั่นใจ และสามารถลดต้นทุนการทำนาลงได้ไม่เกิน 2,673 บาทแน่นอน